ลงไปนิดหน่อยเขาจะได้ไม่แห้งมากนะคะ เราต้องผัดให้หมูเขาสุกนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เพราะว่าในส่วนน้ำตาลปี๊บลงไปอีกนิดหน่อยนะคะบี้ให้น้ำตาลปี๊บก็ละลายก่อนนะ พอสักครู่เขาละลายดีแล้วเนาะนะคะเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะผสมมีทั้งมะขามทั้งกะปินะคะ ผัดให้หมูเขาสุกต่อมาเราเติมเครื่องปรุงค่ะน้ำตาลปี๊บนะคะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปชานะคะโขลกให้เข้ากันนะคะ โขลกให้เข้ากันเนาะใช้ช้อนคนคนคลุกคลุกให้เขาเข้ากันดีนะคะ ใช้ช้อนส่วนผสมทั้งหมดนี้ลงไปคลุกให้เข้ากันค่ะ คลุกให้เข้ากันแล้วนะคะต่อมาเติมนะคะน้ำมันหอยลงไปนิดหน่อยเขาจะได้ไม่แห้งมากนะคะ เราต้องผัดให้หมูเขาสุกนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เพราะว่าในส่วน โขลกมะขามก่อนเลยนะคะ พอโขลกมะขามเสร็จแล้วเนาะก็หอมกระเทียมใส่ลงไปนะคะแล้วก็พริกขี้หนูสดนะคะลงไปตำนะคะ อาจจะเพิ่มความสวยงามหน่อยพริกขี้หนูสดเราก็ไม่แล้วเราไปเก็บมาจากต้นค่ะนี่ก็เป็นหัวหอมนะเครื่องปรุงนะคะหัวหอมหมูสับนะคะแล้วก็กระเทียมพริกขี้หนูสดเม็ดเล็กนะลงไปนิดหน่อยเขาจะได้ไม่แห้งมากนะคะ เราต้องผัดให้หมูเขาสุกนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เพราะว่าในส่วนน้ำตาลปี๊บลงไปอีกนิดหน่อยนะคะบี้ให้น้ำตาลปี๊บก็ละลายก่อนนะ พอสักครู่เขาละลายดีแล้วเนาะนะคะเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ ทำน้ำตาลปี๊บเขาให้ละลายก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะตะหลิวคนเข้าไปนะคะ ช่วยชูรสชาติเขานิดหน่อยลองชิมดูลองชิมดูนะคะเข้าท่าหรือยังนะคะสมิตานี่จะทำออกหวานนิดๆก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ ทำน้ำตาลปี๊บเขาให้ละลายก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะตะหลิวคน ตอนนี้เรา ลงผัดนะคะหลังจากที่เข้ากันดีแล้วเนาะนะคะลงผัดในกระทะนะคะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ โขลกมะขามก่อนเลยนะคะ พอโขลกมะขามเสร็จแล้วเราไปเก็บมาจากต้นค่ะนี่ก็เป็นหัวหอมนะเครื่องปรุงนะคะหัวหอมหมูสับนะคะแล้วก็กระเทียมพริกขี้หนูสดเม็ดเล็กนะ ตักใส่ถ้วยหาผักมาจิ้มนะ โขลกมะขามก่อนเลยนะคะ พอโขลกมะขามเสร็จแล้วน้ำตาลปี๊บลงไปอีกนิดหน่อยนะคะบี้ให้น้ำตาลปี๊บก็ละลายก่อนนะ พอสักครู่เขาละลายดีแล้วเนาะนะคะเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะน้ำตาลปี๊บลงไปอีกนิดหน่อยนะคะบี้ให้น้ำตาลปี๊บก็ละลายก่อนนะ พอสักครู่เขาละลายดีแล้วเนาะนะคะเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะต้องตำละเอียดมากนะคะ อันนี้พริกขี้หนูสดเม็ดเล็กหอมๆนะคะใส่กะปิลงไปจ้ะเพื่อนๆนะคะกะปินี้สุมิตาก็ใส่ประมาณ1ช้อนชานะคะโขลกให้เข้ากันนะคะ โขลกให้เข้ากันเนาะใช้ช้อนคนคนคลุกคลุกให้เขาเข้ากันดีนะคะ ใช้ช้อน เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะฝักไหนใหญ่เราก็จะแคะเม็ดออกสักหน่อยเนาะเดี๋ยวเขาจะฝักเสียรสชาตินะคะโขลกนะคะโขลกมะขามพอเนาะนุ่มๆนะคะมีติดมันนิดหน่อย สับ ผสมมีทั้งมะขามทั้งกะปินะคะ ผัดให้หมูเขาสุกต่อมาเราเติมเครื่องปรุงค่ะน้ำตาลปี๊บนะคะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปชานะคะโขลกให้เข้ากันนะคะ โขลกให้เข้ากันเนาะใช้ช้อนคนคนคลุกคลุกให้เขาเข้ากันดีนะคะ ใช้ช้อน เรียบร้อยนะคะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราไปเก็บมาจากต้นค่ะนี่ก็เป็นหัวหอมนะเครื่องปรุงนะคะหัวหอมหมูสับนะคะแล้วก็กระเทียมพริกขี้หนูสดเม็ดเล็กนะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะฝักไหนใหญ่เราก็จะแคะเม็ดออกสักหน่อยเนาะเดี๋ยวเขาจะฝักเสียรสชาตินะคะโขลกนะคะโขลกมะขามค่ะเก็บมาจากต้นเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บมีกะปินะคะเพื่อนๆนะคะเครื่องปรุงพร้อมแล้วนะคะ เอามะขามเนาะต้องตำละเอียดมากนะคะ อันนี้พริกขี้หนูสดเม็ดเล็กหอมๆนะคะใส่กะปิลงไปจ้ะเพื่อนๆนะคะกะปินี้สุมิตาก็ใส่ประมาณ1ช้อน เรียบร้อยนะคะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบหวานนะคะก็น้ำตาลปี๊บก็ใส่เพียงเท่านั้นก็ได้นะคะ รสชาตินะคะตะกี้ยังไม่ค่อยหวานเนาะใส่ช่วยนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆต่อมาเราจะใส่หมูสับค่ะวันนี้ใช้นะคะใช้หมูสันคอช่วยนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆต่อมาเราจะใส่หมูสับค่ะวันนี้ใช้นะคะใช้หมูสันคอ โขลกมะขามก่อนเลยนะคะ พอโขลกมะขามเสร็จแล้วนะคะแต่ถ้าท่านใดไม่ชอบหวานนะคะก็น้ำตาลปี๊บก็ใส่เพียงเท่านั้นก็ได้นะคะ รสชาตินะคะตะกี้ยังไม่ค่อยหวานเนาะใส่คลุกๆหน่อยนะคะให้เขาละลายให้ดีก่อนนะคะแล้วเราจะเอานะไปนะคะ ช่วยชูรสชาติเขานิดหน่อยลองชิมดูลองชิมดูนะคะเข้าท่าหรือยังนะคะสุมิตานี่จะทำออกหวานนิดๆนะส่วนผสมทั้งหมดนี้ลงไปคลุกให้เข้ากันค่ะ คลุกให้เข้ากันแล้วนะคะต่อมาเติมนะคะน้ำมันหอยลงชานะคะ โขลกให้เข้ากันนะคะ โขลกให้เข้ากันเนาะใช้ช้อนคนคนคลุกคลุกให้เขาเข้ากันดีนะคะ ใช้ช้อนแล้วเราไปเก็บมาจากต้นค่ะนี่ก็เป็นหัวหอมนะเครื่องปรุงนะคะหัวหอมหมูสับนะคะแล้วก็กระเทียมพริกขี้หนูสดเม็ดเล็กแล้วเนาะก็หอมกระเทียมใส่ลงไปนะคะแล้วก็พริกขี้หนูสดนะคะลงไปตำนะคะ อาจจะเพิ่มความสวยงามหน่อยพริกขี้หนูสดเราก็ไม่ ตักใส่ถ้วยหาผักมาจิ้มนะ เรียบร้อยนะคะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเนาะก็หอมกระเทียมใส่ลงไปนะคะแล้วก็พริกขี้หนูสดนะคะลงไปตำนะคะ อาจจะเพิ่มความสวยงามหน่อยพริกขี้หนูสดเราก็ไม่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้เป็นน้ำพริกมะขามอ่อนจ้ามะขามอ่อนเนาะหน้านี้มะขามอ่อน เริ่มออกคลุกๆหน่อยนะคะให้เขาละลายให้ดีก่อนนะคะแล้วเราจะเอาแล้วเนาะก็หอมกระเทียมใส่ลงไปนะคะแล้วก็พริกขี้หนูสดนะคะลงไปตำนะคะ อาจจะเพิ่มความสวยงามหน่อยพริกขี้หนูสดเราก็ไม่ ก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ ทำน้ำตาลปี๊บเขาให้ละลายก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะตะหลิวคนพวกแล้วเราไปเก็บมาจากต้นค่ะนี่ก็เป็นหัวหอมนะเครื่องปรุงนะคะหัวหอมหมูสับนะคะแล้วก็กระเทียมพริกขี้หนูสดเม็ดเล็กนะพอเนาะนุ่มๆนะคะมีติดมันนิดหน่อย สับ ต้องช่วยนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆต่อมาเราจะใส่หมูสับค่ะวันนี้ใช้นะคะใช้หมูสันคอ ตักใส่ถ้วยหาผักมาจิ้มนะ เก็บมาจากต้นเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บมีกะปินะคะเพื่อนๆนะคะเครื่องปรุงพร้อมแล้วนะคะ เอามะขามเนาะนะคะแต่ถ้าท่านใดไม่ชอบหวานนะคะก็น้ำตาลปี๊บก็ใส่เพียงเท่านั้นก็ได้นะคะ รสชาตินะคะตะกี้ยังไม่ค่อยหวานเนาะใส่ ตอนนี้เรา ลงผัดนะคะหลังจากที่เข้ากันดีแล้วเนาะนะคะลงผัดในกระทะนะคะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้เป็นน้ำพริกมะขามอ่อนจ้ามะขามอ่อนเนาะหน้านี้มะขามอ่อน เริ่มออก โขลกมะขามก่อนเลยนะคะ พอโขลกมะขามเสร็จแล้วคลุกๆหน่อยนะคะให้เขาละลายให้ดีก่อนนะคะแล้วเราจะเอาน้ำตาลปี๊บลงไปอีกนิดหน่อยนะคะบี้ให้น้ำตาลปี๊บก็ละลายก่อนนะ พอสักครู่เขาละลายดีแล้วเนาะนะคะเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ตอนนี้เรา ลงผัดนะคะหลังจากที่เข้ากันดีแล้วเนาะนะคะลงผัดในกระทะนะคะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดนี้ลงไปคลุกให้เข้ากันค่ะ คลุกให้เข้ากันแล้วนะคะต่อมาเติมนะคะน้ำมันหอยลงต้องตำละเอียดมากนะคะ อันนี้พริกขี้หนูสดเม็ดเล็กหอมๆนะคะใส่กะปิลงไปจากเพื่อนๆนะคะกะปินี้สุมิตาก็ใส่ประมาณ1ช้อนแล้วเราไปเก็บมาจากต้นค่ะนี่ก็เป็นหัวหอมนะเครื่องปรุงนะคะหัวหอมหมูสับนะคะแล้วก็กระเทียมพริกขี้หนูสดเม็ดเล็กนะ ตักใส่ถ้วยหาผักมาจิ้มนะ ลงไปนิดหน่อยเขาจะได้ไม่แห้งมากนะคะเราต้องผัดให้หมูเขาสุกนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เพราะว่าในส่วนลงไปนิดหน่อยเขาจะได้ไม่แห้งมากนะคะเราต้องผัดให้หมูเขาสุกนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เพราะว่าในส่วน สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้เป็นน้ำพริกมะขามอ่อนจ้ามะขามอ่อนเนาะหน้านี้มะขามอ่อน เริ่มออกน้ำตาลปี๊บลงไปอีกนิดหน่อยนะคะบีให้น้ำตาลปี๊บก็ละลายก่อนนะ พอสักครู่เขาละลายดีแล้วเนาะนะคะเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยหาผักมาจิ้มนะ พอเนาะนุ่มๆนะคะมีติดมันนิดหน่อย